สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับก็วันนี้นะฮะตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนมีคนส่งตัวละครให้ผมอีกแล้วนะฮะหลังจาก EP ที่แล้วนะครับก็มีคนส่งตัวละครให้ผมใช่ไหมฮะ EP นี้มีคนทักผมมาว่าพี่ชื่ออะไรเหรอเดี๋ยวผมส่งตัวละครไปให้เฮ้ยคือแบบไม่น่าเชื่อเลยนะทุกคน แต่ว่า
วันนี้พี่พีมาแนะนำเว็บ Bubbleshop นะครับ เป็นเว็บจำหน่ายตัวละครใน map SpongeBob Tower Defense ที่ทุกคนนั้นดูกันในคลิปนี้อยู่นะครับ และก็ยังมีบริการอื่นอีกมากมายนะครับ เช่นรับ gift game pass map ต่างๆ นี่ครับผมอย่างเช่น map SpongeBob มี gift game pass ราคาถูกกว่าปกติมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ใช้ username ก็เติมได้เลยนะครับ ไม่ต้องให้รหัส ยังมีบริการดีๆอย่างอื่นอีกนะครับ ขายตัวละครนะครับ ราคาถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ จากตัวละครที่ได้มานะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจฟาร์มนะครับ มี map บริการฟาร์มอื่นๆอีก5 map เลยนะครับ ให้เรามาเลือกฟาร์มได้นะฮะ และยังมีบริการอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มนะครับ หรือบริการจำหน่าย ID game นะครับ ก็มีเช่นกันนะฮะในเว็บนี้เว็บเดียวเลยนะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะครับทุกคน
เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าทุกคนนี่ครับ5ตัวเลยนะทุกคนนี่โอ้โห1 2 3 4 5ครับและแต่ละตัวนะฮะโหดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนก็ตัวแรกเป็นนี่ครับผมอัปเกรด Scientist Cogman นะครับเอามาเลยครับเคมมาครับปึ๊บต่อไปเป็น Titan Frost Shield เอ้ย Frost Fire Woman นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาฮะเอาไปอีกตัวหนึ่งฮะต่อไปเป็น Titan Motherboard นะครับทุกคนแต่ตัวนี้นะฮะมันติดใช้นี่ทุกคนโอ้โหคือเวอร์มากครับกะเอามาเลยครับผม เอาไปนะฮะ ตุ๊บต่อไปเป็น Surgeon Drillman นะครับทุกคนนี่ฮะแล้วผมจะแจกตัวนี้ Surgeon Drillman นะครับก็ใครที่อยากได้พิมพ์ชื่อตัวเองในใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวให้ฟรีๆเลยนะครับก็เหตุผลด้วยนะว่าต้องการเอาไปทำอะไรนะทุกคนประมาณนี้นะครับก็รับมาเลยครับปึ๊บนะฮะต้องส่งชื่อตัวละครมานะครับไม่งั้นส่งให้ไม่ได้นะครับต่อไปเป็น Rainbow Future Learn Cogman โอ้โหนี่ครับทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับเอามาอีกตัวหนึ่งครับ ไม่ธรรมดาจริงนะฮะก็ได้มา5ตัวฟรีๆแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรีวิวตัวสักหน่อยแล้วกันนะฮะเอาตัวไหนดีที่จะมารีวิวนะฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนจึ๊บ เอายานแม่ออกด้วยนะฮะแล้วก็เอาตัวบันนี่ออกด้วยนะฮะ God Bunny นี้นะฮะออกไปนะครับโอเคพี่พีจีรีวิวตัวนี้เลยนะฮะ1ตัวแล้วก็ เป็นตัวไหนดีตื่นเต้นหน่อยทุกคน <laughs> ได้ตัวฟรีอีกแล้วพี่มีความสุขมากเลยทุกคนแล้วก็ตัวนี้ฮะตัวไหนตัวนี้นี่เอาไม่ใช่ตัวไหนวะนี่ไงตัวนี้นี่ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวฟาร์มเงินด้วยเหรอเนี่ยไม่ธรรมดาจริงนะฮะก็น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราไปเราดูกันใน game ดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะทุกคน มาเข้ามาในตัว map แล้วนะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เริ่มแรกผมจะวางตัวละครไปก่อนฮะนี่ฮะวางตัวเงินไปก่อนเลยป้าบ1ตัวนะฮะให้มันฟาร์มเงินก่อนแล้วเรากด auto ไปนะครับ แล้วก็รอเงินมานะครับตอนนี้ monster มันวิ่งมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวได้เงินเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็วางตัวละครป้องกันนะครับนี่ฮะเป็นโชกุนนะครับวางโชกุนไปป้องกันก่อนจืบโอ้โหนี่ฮะแต่โชกุนขั้นเริ่มต้นนะผมคิดว่าเขาน่าจะทำเลียนแบบเหมือนแบบเรื่อง Demon Slayer นะทุกคนดูสิเห็นไหมมันมี feel แบบ Demon Slayer มากๆเลยนะผมแบบคิดถึง Demon Slayer ตลอดเลยเพราะเห็นในตัวนี้ร่างเริ่มต้นแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวางกันต่อนะรอก่อนนะฮะ ได้เงินแล้วทุกคนอ่ะพี่พีจะวางตัวนี้เพิ่ม1 2นะเป็น3ตัวแล้วนะครับทุกคนโอเค แล้วเดี๋ยวพี่พีจะวางตัวนี้นะเป็นตัว barrier นะเรามารีวิวตัวนี้ก่อนดีกว่าเอ้ยเหลือตัวนี้ก่อนดีไหมตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับทุกคนตัวนี้ก่อนนะฮะ น่าสนใจมากเลยทุกคนอุ้ยแต่ละตัว ตื่นเต้นวางตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันจับนี่นะฮะอันนี้เป็น Titan Mortarboard นะครับนี่ฮะหน้าตาประมาณนี้นะครับโหดูอลังการงานสร้างมากครับแล้วก็ตีฮิตเดียวนะเป็นตีแบบฮิตเดียวนะครับก็ยังไม่มีความสามารถอะไรมากมายตอนนี้นะฮะ แล้วก็เหมือนจะ slow tower ของ toilet เนี่ย 100% เลยนะครับแล้วก็มี extra income ด้วยนะก็คือเงินที่ได้รับมานะฮะฟรีๆนะครับแล้วก็มีเกราะป้องกันนะ4นะครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะฮะ เดี๋ยวพี่ๆวางตัวนี้ก่อนนะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราวางตัวนี้ด้วยนะฮะ วางตัวนี้ตรงนี้แล้วกันเอ้ยตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันจึ๊บเฮ้ยไม่ได้เว้ย อะไร limited for trading money troop อ๋อ ตัว money คือวางได้แค่ตัวเดียวเหรอโอเคเข้าใจแล้วตัวที่แบบ money พิเศษคือวางได้แค่ตัวเดียวนะฮะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีวิวไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ขายตัวนี้ก่อนขายตัวนี้ทิ้งไปก่อน เอ้าขายไม่ได้แล้วเนี่ยไม่นะอดรีวิวตัวนี้เลยแต่ไม่เป็นไรครับ stat มันก็ประมาณนี้นะทุกคนโอ้โห ไม่เป็นไรครับอดเลยนะฮะระวังตัวนี้ก่อนแล้วกันโอเคก็ไอตัวนี้นะขั้นแรกนะฮะก็เป็น เลือดประมาณนี้นะครับมันจะมี stat อะไรบ้างเนี่ย มี stat ระยะ stat เงินนะครับผมแล้วก็ stat เลือดของน่าจะเป็น monster นะฮะที่มันอ๋อนี่ stat เลือดของอันนี้นี่ฮะของกำแพงนี่นะครับเป็น clock barrier นะครับ แล้วต่อไปเป็น stat อะไรเอ่ยเป็น stat damage boost นะครับโอ้แล้วก็ cooldown boost นะฮะแล้วก็ ตัวเองก็ตัวของเขาเองก็มี cooldown ด้วยเหรอเนี่ยโอเคครับแล้วก็ clock damage อ๋อนี่เพิ่มนี่คือเพิ่มของเผ่า clock อย่างเดียวนะฮะถ้าเกิดไม่ใช่เผ่า clock จะไม่ติดสถานะพวกนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเขาแล้วกันนะฮะก็อัปเกรดเลยแล้วกัน ปึ๊บ สองขั้นอัปเกรดไปเรื่อยๆนะฮะนี่คือขั้นที่3แล้วนะครับก็ เลือดของไอ้กำโลกกำแพงเนี่ยเปลี่ยนเป็น 50,000 นะฮะแล้วมีปืนติดด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนบอกเลยครับถ้าเกิดมีศัตรูเข้ามานะยิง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 แน่นะ จังหวะนี้ครับ เดี๋ยวเราขายตัวนี้ทิ้งก่อนนะจะได้เห็น damage ชัดๆนะว่าเป็นยังไงนะทุกคนโอเคผมอัพตัวนี้ก่อนแล้วกันปั๊บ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 มาดูกันนะว่าเป็นไงนี่ครับทุกคนมันยิงมันยิงมันยิงนะ แต่ว่าแอนิเมชันไม่ขยับเลยอ่ะโอ้โหน่าเสียดายนะครับเนี่ยไม่มีแอนิเมชันเลยเดี๋ยวผมปิดไว้อยู่วะเนี่ย โอ้กราฟิก ผมปิดเอฟเฟกต์ไว้อยู่นี่หว่าโอ้โห ก็เลยไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนเศร้าอ่ะ เฮ้ยเศร้าจริงๆนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัปเกรดเงินไปก่อนนะฮะ อันนี้ขั้นต่อไป 5,500 นะฮะ รอเงินมาแล้วจะอัพกัน เราอัปเกรดนี้ไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บเลย นี่มันก็เก่งอยู่นะเพราะมันมีแบบกำแพงป้องกันด้วยนะครับแล้วก็มีเงินให้มาด้วยนะฮะฟรีๆเลยเงินไม่ฟรีดิเงินเสียตังค์นี่ <laughs> เสียตังค์ตอนอัพนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราอัปเกรดฐานนี้ไปก่อนแล้วกันแต่ผมไม่ชอบเกมนี้ตรงอย่างหนึ่งก็คือมันอัปเกรดลำบากอ่ะคือแบบว่าเขาเรียกอะไรยังไงดีอ่ะ คือ พูดไงดี คือเงินมันได้แต่ต่อละ wave น้อยแล้วมันแบบว่า game มันช้าทุกคนนะฮะ ก็เลยแบบเล่นลำบากนิดนึง พี่ๆก็เลยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ จะเล่นแค่ตอนอัดคลิปอย่างเดียวนะครับ หลังไลฟ์ไม่ค่อยเล่นเพราะมันเสียเวลาชีวิตเกินไปไง ถ้าเกิดมันมีแบบ speed cooldown ไวๆมานี่พี่ๆจะเล่นเลยนะ เดี๋ยวเราวางตัวนี้โชกุนนี่หน่อยดีกว่านะ เพื่อที่จะให้มันไวๆหน่อยนะครับ โชกุนนี่ก็เป็นตัวต้นเกมที่ดีมากของผมแล้วนะฮะ ตอนแรกผมก็ใช้ตัวเป็นสปาร์ตันที่มันถือที่มันนั่งบนรถมาแล้วก็วิ่งนะฮะ แต่ตอนนี้ใช้เป็นตัวนี้แทนแล้วนะครับ ถ้าเกิดได้ตัวนี้เป็น shiny ด้วยนี่ยิ่งเก่งเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็เทพแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดตัวเงินไปก่อนนะฮะ ต้องฟาร์มเงินเยอะๆเรามาดูนี้ดีกว่า Titan Force นะฮะ Titan Force Shield โหวงแม่งโคตรเวอร์เลยอะวางก่อนฮะป้าบตัวนี้มันทำอะไรได้อะ เดี๋ยวขายก่อน มันทำอะไรได้ มันเบ่งกล้ามอย่างเดียวเหรอ หรือยังไงอะ slow toilet 60% cooldown โอ้ตีไวนะ ตีไวอยู่นะ แล้วก็มี force shield range อ๋อ เหมือนมันจะทำให้แบบว่าทีมเรามีโล่หรือเปล่าหรือยังไงไม่เข้าใจนะฮะ ก็ต้องเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกัน อัปเกรดตัวนี้ก่อนเปิบได้เงินเพิ่มมาอีกนิดนึงนะฮะ แล้วฐานก็อัปเกรดใหม่แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวดูฐานดิ เฮ้ย เป็นกำแพงแบบโคตรสูงเลย Tail Time Barrier โอ้โห นี่ครับ นี่ฮะ มีตัวละครยืนแล้วไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็น Cogwoman ใช่ไหมนี่ฮะ ยืนคอยสั่งการด้วย <laughs> เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยนะฮะ แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์โจมตีอะไรเลยเหรอเนี่ย น่าเสียดายนะ โอเค อัปเกรดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ปั๊บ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 หุยแต่ตัวนี้มันเท่นะเนี่ย อลังการงานสร้างนะ แต่มันดูทีมมันดูมันไม่ใช่ Skibidi แล้วตัวเนี้ยนะฮะ มันเป็นอีกทีมหนึ่งเลยนะครับ ค่าวางก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ค่าวางถูก มันวางได้กี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ3อ๋อ เนี่ยครับ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ ตัวละครนี้มันจะอันนี้ครับทุกคน มันจะสร้าง barrier ป้องกันอย่างนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ชึบ นี่ไง เข้าใจแล้ว อ๋อ นี่ครับทุกคน นี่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 เฮ้ย เจ๋งว่ะ แล้วมันทำไมอ่ะ มันทำไมอ่ะ มันทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ย หูเฟี้ยวเว้ย แล้วมันยังไงอ่ะ มันเตียนไขต่อไป เดี๋ยวเราย้ายก่อน ชึบ มาตรงนี้ ตรงนี้ใกล้สุดละ ตรงนี้ใกล้สุดละ โอเค ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยว ตรงนี้ถึงไหมโอเคถึงนะฮะ แล้วก็นี่มานี่ โอเค แล้วก็เอานี่มานี่ด้วย ปึ๊บ เออไม่ถึงเว้ย โอเคถึงแล้วนะฮะ เอ้ย มันทำอะไรได้ไอ้ตรงเนี้ย มีใครรู้บ้างบอกให้ผมหน่อยนะฮะ ว่ามันทำอะไรได้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ เฮ้ย เจ๋งว่ามันสร้าง barrier แบบว่าสี่ทิศนะฮะ เป็น เอ้ย เป็นระบบที่น่าสนใจนะ ไม่เคยเห็นใน map Tower Defense แบบไหนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเห็นบอกผมหน่อยนะว่ามีแบบไหนนะฮะ เนี่ยแต่อดเสียดายอดรีวิวตัวนี้เลยอ่ะ โอ้โห จบแล้ว นี่ตัวนี้นะฮะ แต่ก็ stat ก็ไม่เท่าไหร่นะตัวนี้ แต่มันเป็นตัว shiny ถือว่าโหดมากเลยนะ ที่จริง stat มันน่าจะไม่โหดขนาดนี้ พอเป็นตัว shiny มันเลยดูดีมากเลยนะฮะ ฟาร์มเงินก็ได้ตีก็แรงนะฮะ น่าจะไปลง PVP ดีอยู่นะเนี่ย โอเค มีแค่ 4,000 ตัวเองนะ ขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะที่ให้มานะครับ น้องเขาใจดีมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพ Titan Force หน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้เหมือน โอ้ยนี่มีโล่ออกมาด้วย มีโล่ออกมาด้วย โอ้ยนี่ฮะ เดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆ 9,000 แล้วปรับอัพไป นี่มีโล่เพิ่ม มันเป็น feel เหมือนแบบว่า ถ้าเกิดตัวด้านในมันจะไม่ติดสถานะ stun อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะครับทุกคน น่าสนใจมากตัวนี้นะฮะ เป็นอะไรที่แปลกดีนะ โอเค เดี๋ยวพี่ๆอัปเกรดตรงนี้ตันเลยใช่ไหมเนี่ย ครบแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาอัพตัวนี้ดีกว่านะฮะ นี่อัปเกรด Scientist Cogman Man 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 โอเค รอก่อนรอก่อนตอนนี้ แต่ค่าอัพก็รุนแรงอยู่นะในตัวนี้นะฮะ ค่าอัพรุนแรงเหมือนกันนะ ปรับอัพไปครับนี่วง อุ้ยดูฮะมาแล้วครับ โอ้โห Ultimate Time Barrier โอ้โห เวอร์จัดเลยโคตรเท่เลยฮะ damage เท่าไหร่เนี่ย damage เท่าไหร่ damage มันไม่มีบอก damage เหรอ ไม่มีบอก damage เหรอเนี่ยอาลีฮิลอาลีฮิลอาลีฮิลนี่คืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของไอ้ตัวนี้นี่ เพราะมันมีแค่600,000นี่เห็นไหมเอหรือว่ามันจะฮิวตัวอะไรนะ ตัวลูกน้องของเราหรือเปล่า ใช่ไหมอาจจะเป็นไปได้นะที่แบบลูกน้องที่มันวิ่ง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 มาอะไรเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราอัพไททันต่อดีกว่าโอเคไททันอันนี้16,000นะฮะปรับอัพไป ตอนนี้เป็น damage เยอะละ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะฮะ นี่โจมตีไปอุ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยต่อต่ออีก20,000นะก็จะได้แหละ แต่เสียดายมันขายไม่ได้นะตัวนี้นะฮะ ถ้าขายได้ก็ดีเลยจะได้รีวิวตัวนี้ได้นะฮะ Shiny Titan Motherboard ชื่อดูดีนะ โอเคโจมตีไป Barrier Barrier เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามฮะ 20,000ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวพี่พีรอเงินก่อนนะครับทุกคน 20,000เนี่ยจะตันแล้วหรือเปล่า หรือยังไม่ตันนะ น่าจะยังไม่ตันนะครับ อาจจะนะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตีไวอยู่นะ แต่ตีไวอยู่ เออ ตีพอไวอยู่นะ ตีแบบจิ๊ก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 นี่แต่ผมชอบอันนี้นะ มันเท่มากเลยอลังการมากเลย แต่มันตันแล้วครับทุกคน ตันแล้วนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตันแล้ว วงกว้างมากครับ ก็เป็นตัวที่ระยะโจมตีกว้างนะ แต่มันเหมือนเป็นตีเดี่ยวๆนะฮะ น่าจะไม่ อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่หรือเปล่า ไม่แน่เหมือนกันนะ ก็ต้องดูไปแล้วว่าเป็นยังไงนะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะ ขอบคุณน้องมากๆเลยนะที่ส่งตัวมาให้พี่นะครับทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับทุกคน เจอกันจ้า